ดาวเสาร์เกิดการโคจรผิดปกติ คือการเดินถอยหลังกลับมาพบเจอกับดาวราหูสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวพิจิก ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้เป็นต้นไป ส่งผลอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้ หากสนใจเรื่องการโคจรของดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์ไทย ในบริบทผู้ใหญ่ผู้สูงวัย ฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณห้าเก้า ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หกเก้า เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เกิดการโคจรที่เรียกว่าถอยหลัง คือการโคจรวิปริตของดวงดาว และจะโคจรมาพบเจอกับดาวราหู ซึ่งก่อเกิดเป็นคู่มิตร สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวพิจิก ดาวคู่นี้จะไปพบกันในภพเรือนที่สี่ นั่นก็คือภพเรือนพันธุนั่นเอง ส่งผลในข้อที่หนึ่ง จุดเปลี่ยนแรกที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวพิจิก คือเรื่องของการเผชิญหน้าและการจัดการเรื่องราวเก่าๆในครอบครัว เพราะเรื่องภพพันธุคือภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว รากฐานบรรพบุรุษ เมื่อดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความจริงจังและความรับผิดชอบ เดินถอยหลังเข้ามาในภพเรือนนี้ทำให้ชาวพิจิกต้องหันกลับมาทบทวนและจัดการกับเรื่องราวเก่าๆ ที่ยังค้างคาใจในครอบครัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องมรดก แต่รวมถึงความขัดแย้งที่เคยถูกซ่อนไว้ ความเข้าใจผิดที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข หรือแม้กระทั่งความรู้สึกน้อยใจที่สะสมมานาน ลองนึกภาพว่ามีเรื่องเกี่ยวกับมรดกหรือที่ดินที่ยังไม่ได้รับการสะสางอย่างชัดเจนในครอบครัว การโคจรของดาวเสาร์ในครั้งนี้ จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุยกับพี่น้องเพื่อหาทางออกร่วมกัน หรืออาจเป็นเรื่องราวในอดีตที่เคยผิดใจกันจนไม่ได้พูดคุยกันมานาน นี่คือโอกาสที่จะได้เอ่ยปากพูดคุยเพื่อยุติความบาดหมางและสร้างความเข้าใจกันใหม่ การที่ดาวเสาร์เข้ามาในภพเรือนนี้ยังส่งผลให้ชาวพิจิก ได้ปล่อยวางความรู้สึกที่เคยยึดติด บาดแผลในใจที่เกิดขึ้นจากครอบครัวได้ง่ายขึ้น เพราะตามหลักแล้ว บาดแผลที่ไม่ได้ถูกจัดการจะยังคงส่งผลต่อชีวิตของเราในปัจจุบันอยู่เสมอ ชาวพิจิกเป็นคนที่มีอารมณ์ความรู้สึกที่ลึกซึ้ง บางครั้งเราเก็บความรู้สึก เสียใจไม่พอใจไว้ในใจหลายสิบปี แต่ในช่วงนี้ดาวเสาร์จะช่วยให้เรามองเห็นว่าความรู้สึกเหล่านั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของอดีต ไม่ใช่ตัวตนของเราในปัจจุบัน การได้ทบทวนและทำความเข้าใจเรื่องราวต่างๆอย่างเป็นกลาง จะทำให้ปลดล็อกพลังงานที่เคยติดขัด และมีพื้นที่ในใจสำหรับความสุขที่แท้จริง จุดเปลี่ยนที่สอง เป็นการสร้างความมั่นคงในเชิงสินทรัพย์ที่อยู่อาศัย เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญไม่แพ้กัน ภพพันธุเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยและความมั่นคง เมื่อดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความมั่นคงและราหู เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงโคจรมาพบกัน ทำให้เกิดโอกาสเกิดแรงบันดาลใจในเรื่องที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมกับชีวิตในวัยบั้นปลาย เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเพื่อความสุขที่แท้จริง บางท่านมีความคิดที่จะตกแต่งซ่อมแซมบ้านเรือน สร้างบ้านให้เหมาะสมกับชีวิตในวัยนี้ เช่นการทำทางลาดสำหรับผู้สูงวัย การจัดห้องนอนใหม่ให้ใช้งานสะดวกขึ้น หรือการตัดสินใจโยกย้ายไปอยู่ในสถานที่ที่รู้สึกสบายใจและสงบขึ้น อาจมาในรูปแบบของการตัดสินใจขายบ้านเก่าที่ใหญ่เกินไป แล้วย้ายไปอยู่บ้านใหม่ที่เล็กลง แต่ดูแลรักษาง่ายขึ้น หรือการตัดสินใจย้ายไปอยู่ในต่างจังหวัดเพื่อใช้ชีวิตที่เงียบสงบในบั้นปลาย การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะทำให้คุณได้พบกับความสุขจากการใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ เพราะความสุขแท้จริงในวัยบั้นปลายไม่ใช่ความใหญ่โต แต่คือความสะดวกสบายและความสงบสุข นอกจากความมั่นคงทางกายแล้ว ภพพันธุยังส่งผลต่อความมั่นคงทางใจอีกด้วย ซึ่งตามหลักจิตวิทยาแล้วบ้านที่อบอุ่นที่สุดคือบ้านในใจของเรานั่นเอง ชาวพิจิกมักหาความสุขจากการดูแลครอบครัว และในช่วงนี้ดาวราหูจะช่วยให้คุณได้หันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น มีกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกมีความสุข และได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบ สนใจเรื่องการทำสวน การเลี้ยงสัตว์ หรือการนั่งสมาธิ การได้ทำกิจกรรมเหล่านี้จะทำให้ชาวพิจิกได้พบกับความมั่นคงและสงบสุขทางใจอย่างแท้จริง สำหรับจุดเปลี่ยนที่สาม การเปิดรับโชคลาภที่ไม่คาดฝัน มาถึงจุดเปลี่ยนสุดท้ายที่น่าตื่นเต้น นั่นคือเรื่องของการเปิดรับโชคลาภที่ไม่คาดฝันในเรื่องสินทรัพย์ขนาดใหญ่ ดาวราหูเป็นดาวแห่งโชคลาภที่ไม่คาดฝัน เมื่อโอกาสใหม่ๆโคจรมาพบเจอดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งที่ดินและสินทรัพย์ ช่วยให้มีโอกาสได้โชคลาภที่คาดไม่ถึง อาจมีเรื่องเงินเก่าๆที่เคยคิดว่าสูญไปแล้วกลับเข้ามา เช่นได้เงินคืนจากคนที่เคยยืมไปนานแล้ว หรืออาจได้รับเงินปันผลจากหุ้นหรือกองทุนที่ไม่เคยคาดหวังไว้ หรืออาจมีคนในครอบครัวเข้ามาช่วยเหลือทางการเงินอย่างไม่ตั้งใจ ซึ่งโชคลาภที่ได้มาในช่วงนี้มักเป็นเรื่องที่ไม่ได้คาดหวังไว้ก่อน และจะช่วยให้มีเงินทุนสำรองไว้ใช้ในชีวิตบั้นปลายได้อย่างสบายใจ โชคลาภที่เกิดขึ้นจากกรรมดีที่สั่งสมมา สิ่งสำคัญที่อยากให้ชาวพิจิกได้เข้าใจคือโชคลาภที่ได้มาในช่วงนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลจากกรรมดีที่ได้สั่งสมไว้ตลอดชีวิต การที่ชาวพิจิกเป็นคนมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และเป็นที่พึ่งของครอบครัวมาตลอด จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆกลับคืนมาหาเสมอ อาจมาในรูปแบบของการได้รับของขวัญที่มีค่าจากลูกหลาน การได้รับความช่วยเหลือจากคนในสังคมที่เราเคยช่วยเขาไว้ในอดีต ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือเครื่องยืนยันว่าการเป็นคนดีมีน้ำใจจะนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืน เพราะตามหลักโหราศาสตร์ไทยแล้ว ดาวเสาร์และดาวราหูก็ถือเป็นดาวคู่มิตรกัน ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองที่ดาวคู่นี้จะส่งเสริม แต่รวมไปถึงเรื่องของความสุขและความอิ่มเอมใจที่เกิดขึ้นจากผลบุญเก่าที่เคยทำไว้ ย้อนกลับมาออกดอกออกผล ซึ่งเป็นเหตุผลว่าเราไม่ควรกังวลกับปรากฏการณ์นี้มากเกินไป เพราะราหูในภพนี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมโยงความดีที่คุณเคยทำไว้ ให้กลับมาสู่คุณในรูปแบบที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองโอกาสดีๆ หรือแม้กระทั่งความรักความเมตตาจากคนรอบข้างสำหรับสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องชาวพิจิกต้องระมัดระวัง เนื่องจากดาวคู่นี้ก็ส่งผลไปอยู่ในภพเรือนเรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องรถรายานพาหนะ ดังนั้นตลอดช่วงเวลาดังกล่าวคือ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้า ระมัดระวังเรื่องฟืนไฟในบ้าน เรื่องราวการซ่อมแซมข้าวของ บางครั้งอาจมีจุดที่ถูกปลวกกิน มีความเก่าทรุดโทรม ทำให้เรื่องของการซ่อมแซมใช้จ่ายเงินก็หมดไปกับเรื่องของที่อยู่อาศัยสินทรัพย์เป็นส่วนใหญ่ได้ เป็นช่วงเวลาที่เรื่องราวความเปลี่ยนแปลงในครัวเรือนอาจจะเกิดขึ้นกับเรื่องพี่ๆน้องๆของชาวพิจิก เช่นเรื่องของการแยกย้ายหรือการรวมตัว ขึ้นอยู่กับว่าเป็นการวิวัฒนาการของแต่ละครอบครัวเป็นไปอย่างไร โดยภาพรวมจะเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ที่ไปสัมพันธ์กับเรื่องครอบครัว เรื่องสินทรัพย์ของพ่อแม่พี่น้องชาวพิจิก จึงมีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องระวังนั่นเอง ดาวราหูเป็นดาวเรื่องโชคลาภโชคดี ดังนั้นในช่วงดังกล่าว การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ก็อาจจะหมายถึงเลขบ้าน เลขทะเบียน เลขโฉนด เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขเชิงสินทรัพย์ ก็อาจจะเป็นเหตุให้พ่อแม่พี่น้องได้โชคลาภโชคดีจากเรื่องเหล่านี้ได้เช่นกัน ก่อนจะจบคลิปนี้ไปอยากฝากหลักใจสั้นๆ ที่จะเป็นเหมือนเข็มทิศชีวิต ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวพิจิก ในวัยบั้นปลาย ข้อแรกเผชิญหน้ากับความจริง ความสงบที่แท้จริงมาจากการยอมรับอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในครอบครัวหรือความรู้สึกที่มีอยู่ จงซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง อะไรชอบไม่ชอบก็อย่าหลอกตัวเอง ข้อต่อมาปล่อยวางความคาดหวัง ความสุขที่ยั่งยืนมาจากการปล่อยวางความคาดหวังในผู้อื่น และหันมาสร้างความสุขจากภายในของเราเอง อย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้กับเรา สิ่งใดที่เราพึ่งพาตัวเองได้ก็ไม่ต้องไปคาดหวังจากคนอื่น พยายามยอมรับในธรรมชาติของคนรอบตัว ก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและมีความสุข ทรัพย์สินและเงินทองเป็นของนอกกาย แต่ภูมิปัญญาและความสุขที่เรามอบให้ครอบครัว คือมรดกที่ล้ำค่าที่สุด นอกจากนี้เรื่องราวของสุขภาพกาย สุขภาพใจ ก็เป็นเรื่องสำคัญ ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆ อะไรที่เกินความสามารถ หรือหนักหนาตึงเครียดเกินไป ก็วางลงบ้าง หาเวลาพักผ่อน หาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง รักตัวเอง เนื่องจากสุขภาพร่างกายไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้ เมื่อเรามีสุขภาพกายและใจที่ดี ก็ถือเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าติดตัวเราไป ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวพิจิก มีความราบรื่นในเชิงครอบครัวสินทรัพย์ใดๆที่กำลังจะหยิบจับทำ ขอให้เกิดโชคลาภโชคดี บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพ่อแม่ชาวพิจิกทุกท่าน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ